ในคลิปนี้นะครับผมจะการใช้สูตรสุ่มผลตั้งสิบ ไอ ดี จะมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าผมจะได้ผล rare หรือผลเกลือ บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เค็มปี๋แน่นอน และคลิปนี้สนับสนุนโดย RedShop ร้านขาย ไอ ดี ไก่ตันต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหนึ่งบาทศูนย์บาททางร้านเขาก็มีนะครับใครสนใจเนี่ยอย่าลืมกดลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย และถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe จากนั้นไปดูกันเลย เรามาดูตัวที่หนึ่งนะครับในการสุ่มนะครับว่าตัวนี้จะได้อะไรแต่ผมจะใช้สูตรนะครับทุกคนเอาเป็นว่าสูตรนี้แล้วกันนี่ครับใช้ทุก skill นี่ลองเลยเอ้ยแล้วก็สุ่มเลยครับแล้วผลที่เราได้คือผล smoke ครับเกลือโอ้โหรหัสแรกก็เกลือนะครับแล้วผมเพิ่งเห็นอะไรอย่างหนึ่งเปิดตรง item ขึ้นมาโอ้โหผลในคลังตัวนี้อย่างตึงเลยดูดิผมจะทิ้งตรงนี้แล้วกันอุ้ย กำลังจะทิ้งโดนเปิดเลยไปครับรหัสต่อไปมาครับรหัสที่สองอันนี้เป็นไอดีหลักผมเลยนะแอคของในตัวก่อนแล้วกันโอ้โหดูดีอย่างเยอะแต่ผลตึงๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะมาเราไปสุ่มกันเลยผมจะใช้สูตรอะไรดีผมจะใช้สูตรเกหลังคนขายนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็สุ่มเลย โอ้โหได้ผลสปินแย่ว่ะเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บไม่ได้อีกมีใครอยู่ไหมเนี่ยโอเค เอาไปซะ เรียบร้อยครับ ไอ ดี ที่สองไปต่อกันเลยแล้วนี่ก็คือ ไอ ดี ที่สามนั่นเองสูตรที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเอาว่าสูตรคุยกับคนขายผลแล้วกันว่าอยากได้ผลอะไรผมขอผลหลักล้านอ่ะผมไม่ไม่อยากได้อะไรมากเอาเป็นผลเสือแล้วกันอันนี้คือไม่ได้อยากได้อะไรมากนะกดดูผลเสือหน่อยอ่าก็รีบไปสุ่มรีบไปสุ่มรีบไปสุ่ม ปึ๊บหุยหุยหุยเชี่ยทีเล็กทีเล็กคนดูผมสุ่มได้ทีเล็กเฮ้ยสูตรนี้ <laughs> สูตรเตียวเนื้อห่อผมผมทำอะไรไม่ถูกเลยวะเก็บเลยเก็บเลยโอ้โห เก็บก่อนเลยคนดูโอ้โห เราสุ่มได้ผลทีเล็กของแท้เลยอ่ะคนดูดูดิเฮ้ยสูตรอะไรวะของแท้เลยอ่ะรหัสนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะรหัสเนี่ยผมว่าผลทีเล็กเนี่ยน่าจะแรงสุดในคลิปนี้เลยแหละเราไปดูกันต่อเลยรหัสต่อไปอ่ะรหัสนี้เป็นรหัสที่สี่นะเป็นรหัสไก่ตันซึ่งเวลไม่ตันอะโอเคเรามาอยู่ที่โลกสามผมคิดไม่ออกนะผมจะใช้สูตรอะไรผมเอาเป็นสูตรเดิมแล้วกันก็คือการมาดูกับผลปีศาจแล้วกันเมื่อกี้เลือกผลอะไรวะเฮ้ยเมื่อกี้ผมเลือกผลอะไรวะผลเสือใช่ป่ะอ่ะผมขอดูผลเสือหน่อยกดสองครั้งนะเมื่อกี้แล้วก็ รีบไปสุ่มรีบไปสุ่มรีบไปสุ่ม ดูว่าจะได้ผลอะไร บูจัดผลบาเลียอุ้ยมันมีวิงวิงตรงนี้ด้วยแสดงว่าสูตรเมื่อกี้มันฟุกแน่เลยอ่ะเราก็เก็บไปเลยแล้วกันเก็บไม่ได้อีกโอ้รหัสนี้มีผลเด็ดๆเต็มไปหมดเลยนะอืมรหัสนี้ก็น่าแจกนะเดี๋ยวผมเอาไปแจกนะครับลองดูผมจะทิ้งไว้เอาว่าตรงนี้แล้วกันใครมาสุ่มผลก็อยู่ข้างหลังคนนี้แล้วกันชึบ โอ้เฮ้ยเชื่อเชื่อเลยเนี่ยโอ้โหมีแต่โปทั้งนั้นเลยไปแล้วคนดูรหัสต่อไปรหัสที่ห้าอ่าไอดีนี้ก็เป็นไอดีผลพระตื่นนะคิดสูตรไม่ออกว่ะคนดูผมขอไป search ก่อนแล้วกันคือผมไปหามันมีแต่สูตรแบบว่าทำยากๆงั้นเดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นผลพาแล้วสุ่มแล้วกันก่อนสุ่มก็จะพิมพ์ว่าพีทฟู้ดแล้วกัน อ่าผมพิมพ์แล้วนะหัวเบคอนมันบังว่ะสุ่มเลยละกันสามสองหนึ่งไปโอเคเราได้ผล dark เว้ยกับร่างปกติผมได้ผล dark มาก็ไม่ได้แย่นะผล dark เป็นผลที่ พี พี ดีนะแต่สมัยนี้ไม่น่าดีแล้วโอเคเก็บได้นะ ไอ ดี นี้อุ้ย ไอ ดี นี้มีผลเสือด้วยว่ะคนดูใครอยากได้เนี่ยผมต้องแจกแล้วแหละอืมไปไปดู ไอ ดี ต่อไปโอ้ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ผลโมจิตื่นนะโอ้โหใครอยากได้ก็คอมเมนต์บอกนะเผื่อผมเอา ไอ ดี พวกนี้มาแจกไหนๆแล้วก็มีผลโมจิแล้วผมจะใช้ skill ของผลโมจิทั้งหมดเลยแล้วกันนี่คือสูตรนะครับ นี่อ่ะซูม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  Don't have money โอ้โห ไอ ดี นี้ก็จบเลยไม่มีตังค์งั้นก็เปลี่ยน ไอ ดี ครับ ไอ ดี ต่อไปอ่ะครับ ไอ ดี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ที่รู้คือผมพร้อมสุ่มละเราจะใช้สูตรอะไรดีนะเอาเป็นว่าลองใช้สูตรดูผลโหดๆอีกทีนึงนะครับเผื่อมันจะใช้ได้ผมเอาผลคิสนี้เลยถ้าคลิปเนี้ยสุ่มสุ่มได้ผลคิสนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแจกไก่ตันด้วยนะทุกคนเอามาทำการสุ่ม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  สุ่มเลยครับ โอ้โหผลแสงว่ะก็โอเคนะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่หลานนี้ก็ไม่ได้เกลือมากนะอ้าวเก็บไม่ได้ด้วยโอ้โห มันมีผลอะไรบ้างทำไมมันเก็บไม่ได้โอ้โหผลในดีอย่างตึงอ่ะแต่ละอันผมจะทิ้งไว้ไหนดี ทิ้งไว้ บนหัวคนสุ่มขายได้ป่ะ ทิ้งไว้นี้ก็ได้ ปึ๊บอ่ะ ไปเราไปดีต่อไปนะครับว้าวรหัสนี้ยังมีพีคูณสองเลยแต่ไม่เป็นไรก็อย่างไกลอ่ะ เฮ้อกดจะมาถึงเนี่ยกดจนคีย์บอร์ดแทบพังมาดูซิเราจะใช้สูตรอะไรดีเอาเป็นว่าผมจะใช้สูตรพีทฟู้ดแล้วกัน นี่พีทฟู้ดไปสุ่มเลย โอ้ผมได้ผลพระโอ้โหสูตรพีทฟู้ดอีกแล้วโอ้จัดเลยคนดูผมได้ผลพระโอ้โหสูตรนี้ก็ดีอีกสูตรหนึ่งนะ โอ้โหโอเคผลพระนี่ก็โอเคนะทุกคนมันไม่ใช่ผลแดงนะอ่าแต่ว่าเป็นผลม่วงที่แบบว่าแรที่สุดแล้วผมว่าเราได้ผลพระได้ดีนี้ดีมากเลยนะผมบอกเลยก็อย่าลืมไปใช้สูตรกันได้นะจ๊ะไอดีนี่ก็คุ้มนะครับกับการใช้สูตรไปครับ ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี นี้มาอยู่เกาะสุดท้ายเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรผมมีผลแสงอยู่หุ้ยแต่ ไอ ดี นี้มีผลคิสเนะโอ้โห โคตรดีเลยผลเนี้ย ไอ ดี นี้น่าจะเป็น ไอ ดี ที่ RedShop ให้ผมมาแจกนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแจกแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ให้เยอะๆนะ โอ้ยข้อผิดที่ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่มีที่วาร์ปให้อ่าแล้วทีนี้เราจะใช้สูตรอะไรดีเรามีผลคิสเนะในตัวแล้วใช่ไหมเอาเป็นว่าผมจะใช้สูตร ยืนเกหลังคนขายอีกแล้วกันแล้วก็ก่อนเกผมจะพิมพ์ว่าพีทฟุตแล้วกัน ปุ๊บอ่าเราพิมพ์แล้วเราก็เกเลยโอ้ย ไปน่าจะได้แล้วเฮียแล้วสุ่มเลยครับ สาม สอง หนึ่งไป โอ้โหก็ได้ผลแสงมาอีกแล้วนะผลแสงนี่มาสองรอบแล้วนะทุกคนถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะเก็บได้ด้วยโอเค เอ้ยเหมือนจะมีเกาะกลางเกิดปะ อ๋อมีคนยืนให้เราตีครับ อุ้ยมันหนีมันหนีมันหนีแบบนี้เกิดการพีพีเนี่ย โอ้ย เฮียโปโปโปอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โห ดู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 มันเล่นดิโอ้ยแต่มันมี skill V เนี่ย โอ้โหแพ้โปอ่ะ ไปครับผลต่อไปโอเคมาครับและ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่สิบแล้วนะครับน่าจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้แล้วหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดมาครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วเราก็ต้องใช้สูตรที่แบบว่ามันสุดยอดหน่อยนะเอานอกสูตรผมเนี่ยจะทำการวิ่งรอบแมนชั่นนะทุกคนไปกันเลย ต่อไปเราจะเข้าไปข้างในเสร็จแล้วก็ทำการดูผลอาจจะรวมทุกสูตรเลยนะครับทุกคนดูผลหลักล้านอ่าผมเปลี่ยนเป็นผล ดากอนแล้วกันเผื่อมันจะโชคดี ดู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 โอเคนี่ไงข้อความอะไรขึ้นไม่รู้เผื่อเป็นสูตรต่อมาผมจะพิมพ์พีฟุต พีฟุต เสร็จแล้วผมจะเกหลัง ไปแล้วเราก็ทำการใช้ทุก skill โอ้โห โอ้โหอย่างเยอะแล้วก็รีบสุ่มเลย ชึบอะไรยังสุ่มผลไม่ได้โอ้โห จบแล้วครับคนดูมันบอกว่ายังสุ่มผลไม่ได้โอ้โห อ่านว่าสิบ ไอ ดี ก็ตามนี้นะและผลที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นผลทีเล็กนะครับผมใครที่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีสูตรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยส่วนใครอยากได้ไก่ตันเนี่ยรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมมาแจกมาแล้วฟิว